สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ดิฉันธิดารัตน์พรหมมี นักวิชาการศึกษาชำนาญการทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สืบเนื่องจากการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ได้ร่วมกับหลายภาคส่วน จัดงานเชิดชูพระยารัษฎา บิดายางพาราไทยขึ้น จึงเป็นโอกาสดีค่ะ ที่พวกเราจะได้เรียนรู้อีกหลายแง่มุม เกี่ยวกับประวัติและผลงานของพระยารัษฎานุประดิษฐ์โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสิทธิหลีกภัย เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง มาร่วมพูดคุยกับพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิทธิคะ
สวัสดีครับคุณธิดารัตน์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะสำหรับการรับราชการ ถ้าหากมีการสร้างคุณงามความดีเอาไว้ ก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ อยากจะเรียนถามคุณสิทธิค่ะว่า หลังจากที่พระยารัษฎานุประดิษฐ์ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองตรังแล้ว ท่านได้ไปรับราชการที่อื่นอีกไหมคะ
ครับหลังจากที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองตรังอยู่ทั้งสิ้น สิบเอ็ด ปีนะครับและได้พัฒนาเมืองตรังให้เจริญก้าวหน้าในหลายๆด้านในพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับเมื่อตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตว่างลงท่านจึงได้รับการแต่งตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวครับและท่านได้ดำรงตำแหน่งนี้อยู่ทั้งสิ้น สิบสอง ปีครับ
จริงหรือไม่คะที่การแต่งตั้งตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต เกี่ยวข้องโดยตรงกับการรักษาเอกราชของพระราชอาณาจักรสยาม ไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจตะวันตก อยากจะให้คุณสิทธิช่วยเล่ารายละเอียดตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับการแต่งตั้งพระยารัษฎานุประดิษฐ์เพื่อดำรงตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับกับการพยายามรักษาเอกราชของพระราชอาณาจักรสยามเอาไว้โดยเราสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับว่าพระราชอาณาจักรสยามหรือสยามนั้นเป็นที่หมายปองของประเทศมหาอำนาจตะวันตกมานานแล้วนะครับโดยเฉพาะอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมนีรัสเซียด้วยครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามอังกฤษได้ส่งทูตมาทำสนธิสัญญาเบอร์นีและในช่วงของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่อังกฤษก็ได้ส่งทูตอีกท่านหนึ่งมาทำสนธิสัญญาเรียกว่าสนธิสัญญาเบลริงครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับอังกฤษไม่ได้ต้องการที่จะแทรกแซงกิจการภายในแหลมมาลายูมากมายนักแต่ในพศ สองพั พันสี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ อังกฤษได้เปลี่ยนนโยบายใหม่เป็นการแทรกแซงอย่างเต็มที่เนื่องจากไม่พอใจท่าทีของมหาอำนาจอีกสองประเทศ ซึ่งก็คือฝรั่งเศสและก็เยอรมนีนั่นเองครับ โดยฝรั่งเศสนั้นได้แสดงท่าทีต้องการที่จะขุดคอคอดกระในบริเวณที่ใกล้กับเมืองกระบุรีนะครับ แล้วก็เยอรมนีนั้นแสดงท่าทีอย่างชัดเจน ว่าต้องการที่จะเข้ามาขอสัมปทานสร้างทางรถไฟในสยาม ซึ่งเป็นกิจการที่อังกฤษนั้นหมายปองที่จะผูกขาดอยู่แล้วครับ
ค่ะ ในการจะเข้ายึดครองภาคใต้ฝั่งตะวันตกของอาณาจักรสยามในสมัยนั้น อังกฤษใช้เหตุผลใดเป็นข้ออ้างคะ
ครับ อังกฤษก็จะอ้างว่าดินแดนแถบนี้นะครับไม่เจริญก้าวหน้า สู้ในดินแดนที่เป็นเขตอาณานิคมของอังกฤษไม่ได้ ดังนั้นจึงเป็นปัญหาหนักครับของรัฐบาลในกรุงเทพมหานคร ที่จะต้องสรรหาตัวบุคคล มาดำรงตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต โดยผู้ที่จะต้องมาดำรงตำแหน่งนี้นั้น ต้องมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การทำงาน รวมทั้งต้องมีอิทธิพลสนับสนุนในด้านครอบครัว ส่วนตัว และควรได้รับแรงสนับสนุนจากพ่อค้าประชาชนในพื้นที่อีกด้วยครับ
ค่ะ ในการเลือกผู้มาดำรงตำแหน่งเป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตในเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้ใช้เกณฑ์การพิจารณาอย่างไรบ้างคะ
ครับ เกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณานะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งสิ้น สาม เกณฑ์ครับ เกณฑ์ที่หนึ่งก็คือ ควรจะเป็นผู้ที่มาจากตระกูลที่มีอิทธิพลในขณะนั้น โดยพระยารัษฎานุประดิษฐ์นั้นมาจากครอบครัวที่มีอิทธิพลสูงสุดในท้องถิ่นในเวลานั้นครับ ก็คือตระกูลนรนอง โดยตระกูลนรนองนั้นเป็นตระกูลผู้บุกเบิกกิจการเหมืองแร่ในเมืองระนอง รวมทั้งเป็นนายอากรผูกขาดดีบุก และประกอบกิจการอื่นๆ เช่นกิจการเดินเรือขนส่งสินค้าผู้โดยสารจนตระกูลนั้นมีฐานะร่ำรวย สามารถตั้งห้างกงหวนที่เมืองปีนังได้ครับ เกณฑ์ประการที่สองนะครับ พระยารัษฎานุประดิษฐ์นั้น ท่านมีประสบการณ์ด้านการปกครองมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบเก้า ปี ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้นะครับ ท่านเคยเป็นผู้ช่วยราชการเมืองระนองมาก่อน โดยมีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงบริรักษ์โลหะวิสัย ท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการเมืองกระบุรี มีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาอัสดงคตทิศรักษา และท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการเมืองตรัง มีบรรดาศักดิ์เป็นพระยารัษฎานุประดิษฐ์ครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองกระบุรีนั้น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับบริเวณคอคอดกระ ทำให้ท่านได้เห็นท่าทีของมหาอำนาจตะวันตก ที่ต้องการที่จะขุดคอคอดกระแห่งนี้ครับ เกณฑ์ประการที่สามนะครับ พระยารัษฎานุประดิษฐ์นั้นเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการค้าขายกับต่างประเทศมาก่อน เนื่องจากตระกูลของท่านนั้นทำธุรกิจการค้ากับต่างประเทศครับ และที่สำคัญ ท่านเคยติดตามบิดาของท่านไปเรียนรู้เรื่องการค้าขายที่เมืองจีน ทำให้ท่านนั้นรู้เรื่องการค้าขายและติดต่อกับต่างประเทศเป็นอย่างดีครับ เมื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติของพระยารัษฎานุประดิษฐ์กับผู้สำเร็จราชการเมืองต่างๆจะเห็นได้ว่าจากคุณสมบัติทั้งสามข้างต้นนั้นทำให้เห็นว่าพระยารัษฎานุประดิษฐ์คือผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะดำรงตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตครับถึงแม้ว่าจะขัดกับหลักการปกครองแบบเทศาภิบาลอยู่บ้างที่มุ่งแต่งตั้งข้าราชการจากส่วนกลางออกมาดูแลปกครองท้องถิ่นแต่พระยารัษฎานุประดิษฐ์กลับเป็นคนในท้องถิ่นเสียเองแต่เมื่อพิจารณาดูแล้วก็ยังไม่เห็นว่ามีใครที่เหมาะสมไปกว่าพระยารัษฎานุประดิษฐ์ครับ
คุณสิทธิคะตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตเป็นตำแหน่งที่หลายท่านไม่ค่อยคุ้นเคยค่ะอยากจะให้คุณสิทธิช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับได้มีการบันทึกเอาไว้ว่ามณฑลเทศาภิบาลนั้นเป็นระบบแบ่งเขตการปกครองราชการส่วนภูมิภาคในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับโดยได้มีการบันทึกเอาไว้ว่าท่านแรกที่ได้นำวิธีการปกครองมาใช้ก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยโดยมีต้นแบบมาจากการปกครองของอังกฤษในพม่าและมาเลเซียครับโดยในหนึ่งมณฑลนั้นจะมีข้าหลวงเทศาภิบาลเป็นผู้ปกครองโดยข้าหลวงเทศาภิบาลนั้นเป็นตำแหน่งที่ขึ้นตรงต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยโดยตรงครับหากนำหน่วยการปกครองมาเรียงลำดับก็จะพบว่ามณฑลนั้นใหญ่กว่าเมืองหรือจังหวัดเมืองหรือจังหวัดนั้นก็จะใหญ่กว่าอำเภออำเภอใหญ่กว่าตำบลตำบลใหญ่กว่าหมู่บ้านครับโดยในภาคใต้ในขณะนั้นมีอยู่ด้วยกันห้ามณฑลครับก็คือมณฑลภูเก็ตมณฑลชุมพรมณฑลนครศรีธรรมราชมณฑลปัตตานีและมณฑลเคดะหรือมณฑลไซบุรีครับระบบนี้ได้ถูกยกเลิกไปในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะราษฎรและได้มีการตราพระราชบัญญัติการบริหารราชการส่วนภูมิภาค พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ขึ้นใช้บังคับครับ
การสร้างคุณงามความดีของพระยารัษฎานุประดิษฐ์ถึงแม้ว่าตัวท่านจะล่วงลับไปแล้วแต่ผลงานของท่านยังคงเป็นที่ประจักษ์จนถึงปัจจุบันเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระยารัษฎานุประดิษฐ์ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากท่านผู้ชมติดตามรับชมในตอนต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธิดารัตน์พรหมมีและคุณสิทธิหลีกภัยพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ